สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะคะ เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูในช่วงเดือนมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชาวราศีธนูวันที่จะเป็นการแบ่งตามศาสตร์ตะวันตกนะคะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดวันที่ได้ในช่อง description ด้านล่าง คำอธิบายใต้คลิปนั่นเองนะ ผู้ที่มีลัคนาตรงกับราศีธนูก็สามารถเข้าชมคลิปนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ ความตั้งใจของผู้อ่านในการมีช่องนี้ก็เพื่อที่เราจะร่วมมือกันในการสร้างความเข้มแข็งให้กับหัวใจของเรานะ ผู้อ่านก็จะส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนเลยนะคะ พลังงานบวกที่เกิดขึ้นในหัวใจคุณนะ ก็จะดึงดูดเรื่องราวดีๆ คนรักดีๆ สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตนะคะ เรามาดูพลังงานภาพรวมกันนะ ว่าชาวราศีธนูเป็นยังไงบ้าง ต้องขอร้องว้าวเลยนะ เพราะว่า สัญญาณการเดินทางไกลค่อนข้างเด่นมากๆนะคะ การเดินทางไกล การสื่อสารทางไกลนะคะ คุณกับเขามีความเป็นไปได้นะคะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ คุณอาจจะพบเจอกันผ่านโลกออนไลน์ก็ได้นะคะ ชาวราศีธนูคุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจเรื่องของความรักดีงามมากๆนะคะ แอบมีสัญญาณว่าคิดถึงคนเก่านิดนึง เหมือนกับว่าคุณจะเป็นคนที่รักใครแล้วก็จะรักจริงมากๆเลยนะคะ การตัดใจค่อนข้างยากมากนะ ผู้อ่านเห็นว่าคู่ในความสัมพันธ์ของคุณนะ เขาต้องภูมิใจในตัวคุณมากๆนะคะ เพราะว่า คุณเนี่ยจะเป็นคนที่รักใครรักจริงอยู่เพื่อรักต่อสู้เพื่อรักอย่างนั้นเลยนะ สัญญาณออกมาเรื่องของการเตรียมพร้อมในการเดินทางก็เข้ามาด้วยนะคะนะเหมือนคุณกำลังคิดเรื่องของแผนการเดินทางหรือเตรียมพร้อมเพื่อเดินทางนะคะ ชาวราศีธนูนะคะ เกณฑ์คู่ของคุณน่าจะอาจจะเป็นคนต่างชาตินะคะ หรือต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนต่างศาสนาหรือต่างวัฒนธรรมเข้ามานะ สัญญาณออกมาบอกว่าความรักความสัมพันธ์อาจจะเป็นการเดินทางคุณไปหาเขาเขามาหาคุณอะไรเงี้ยทีนี้ในอนาคตนะคะ สัญญาณออกมาสวยมากเลยนะ เป็นสัญญาณของคนที่จะประสบความสำเร็จเรื่องของความมั่นคงนะ ฐานะการงานการเงินนะคะ เป็นไปได้ว่าการเดินทางจะดึงดูดการพบเจอเนื้อคู่ แล้วก็ดึงดูดความสำเร็จ ในเรื่องราวของชีวิตที่คุณตั้งใจนะคะ การเรียนการทำงานอะไรเงี้ย สิ่งที่คุณทำหรือแผนอะไรนะปัจจุบันน่ะจะดึงดูดความสำเร็จเข้ามาในชีวิตนั่นเองนะ ว้าวเลยนะ ทีนี้ผู้อ่านขอดูพลังงานของชาวราศีธนูช่วงเดือนมีนานะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง สัญญาณการเดินทางปรากฏขึ้นอีกแล้วนะคะ สองที่เลยนะ ถ้ายังไม่มีการเดินทางหรือมีมีแผนอะไรเงี้ยนะ ก็จะเป็นลักษณะของการสื่อสารทางไกล ก็อย่างที่บอกว่าอาจจะเป็นโลกโซเชียลต่างๆก็ได้นะคะ โลกโซเชียลออนไลน์ที่น่าเชื่อถือหรือว่าการพูดคุยกันผ่านโลกโซเชียลอะไรอย่างเงี้ย ก็จะค่อนข้างแบบมั่นคงชัดเจนนะ มีสัญญาณออกมาบอกว่าชาวราศีธนูบางคนอาจจะมีรูปแบบอะไรบางอย่างที่ปรับเปลี่ยนชีวิตนะคะ คุณอาจจะมีการตัดสินใจทำอะไรบางอย่างเพื่อปรับเปลี่ยนรูปแบบชีวิตนะ เปลี่ยนหน้าที่การงาน เปลี่ยนสถานที่เรียน หรือว่ามีลักษณะของการปรับเปลี่ยนโยกย้ายอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ สัญญาณออกมาประมาณนี้นะคะ แล้วพอบวกกับพลังของการเดินทางมันเลยเหมือนกับว่าคุณจะมีรูปแบบอะไรใหม่ที่จะเกี่ยวข้องกับการปรับทิศทางของชีวิตนั่นเองนะ ว้าว ทีนี้ผู้อ่านขอดูพลังงานของคนคนนั้นในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ชาวราศีธนู คนคนนั้นนะ ว้าว สัญญาณเขาเป็นคนที่มั่นคงมากๆเลยนะคะ เหมือนเขาจะมีการเลือกเกิดขึ้นนะคะค่ะอาจจะเป็นเรื่องราวของความรักก็ได้นะ แล้วเขาก็ตัดสินใจเลือกคุณนะคะ กับอีกอย่างหนึ่งเขาอาจจะเลือกเส้นทางชีวิตอะไรบางอย่าง แล้วในการที่เขาเลือกเนี่ยจะมีสัญญาณว่าเหมือนเขาจะรีเซ็ตเลยนะ แล้วก็มีการฟื้นคืน แล้วก็เมื่อเขาเจอคุณหรือตัดสินใจเลือกคุณ ตัดสินใจเลือกเส้นทางใหม่อะไรประมาณนี้ จะทำให้คุณทั้งคู่ได้รู้จักกันนะคะ สัญญาณออกมาบอกว่าเขาก็รอคอยที่จะพบเจอคุณอยู่เช่นเดียวกันนะ เป็นคนที่มีความมั่นคงเรื่องของอาชีพฐานะการงานการเงินเนี่ยดีมากเลยนะ ผู้อ่านขอดูสถานการณ์นะคะ ในช่วงเดือนมีนาคมของชาวราศีธนูและความสัมพันธ์นะ เป็นยังไงบ้าง มีสัญญาณของคนที่รอคอยนะคะ มีการรอคอยจังหวะเวลาอยู่นะ การรอคอยนี้นะคะ สวยมากๆตรงที่ว่าเป็นการรอคอยการเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ การคิดเรื่องของการแต่งงานนะคะ รอคอยเรื่องของการมั่นหมาย การแต่งงานรอเวลาอยู่นะ รอด้วยพลังงานบวก เพราะว่าภาพสวยมากๆเลยนะคะ เป็นภาพของผู้ที่มีความรักเต็มหัวใจนะคะ รอคอยด้วยความรัก รอคอยแบบคิดถึงกันมากๆด้วยนะคะ ในบางคู่ความสัมพันธ์อาจจะรอจังหวะเวลาเรื่องของการมั่นหมายการแต่งงานอยู่ก็ได้นะ สัญญาณสวยมากเลยนะคะ หรือบางคู่นะคะ อาจจะรอคอยข่าวดีในเรื่องของครอบครัวอะไรอย่างนี้ก็ได้ เป็นข่าวดีที่กำลังรอคอยจังหวะเวลานี้อยู่นะคะ มีพลังดึงดูดเส้นทางของความสำเร็จ เส้นทางที่มันสว่างสดใสนะคะ ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจนั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูอะไรอย่างนี้เลยนะ สัญญาณดีมากเลยนะ ว้าว ทีนี้ผู้อ่านขอดูพลังสัญญาณในอนาคต หรือว่าพลังงานของผลลัพธ์นั่นเองนะ สัญญาณออกมาบอกว่าชาวราศีธนูนะคะ อะไรที่คุณทำเนี่ยจังหวะการรอคอยอะไรต่างๆเนี่ยมันจะมีการพัฒนาขึ้นเป็นลำดับเป็นขั้นตอนนะคะ ทั้งเรื่องของชีวิต ทั้งเรื่องของคู่ด้วยนะคะ คู่ครองคุณก็จะมีการพัฒนาความรักความสัมพันธ์ทีละ step จนถึง status หรือสถานะที่มั่นใจนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างนึงคือจะมีสัญญาณของเสน่ห์เกิดขึ้นนะ <laughs> นั่นหมายถึงว่าชาวราศีธนูนะคะ เหมือนคุณหล่อสวยและรวยมาก ก็จะดึงดูดให้คนเข้ามาขายขนมจีบนะคะ หรือว่ามีหลายๆคนเข้ามานะ และคุณจะต้องใช้หัวใจนะคะ ใช้สติความรอบคอบในการเลือกคนที่ใช่นั่นเองนะ และที่สำคัญอีกอย่างนะคะ ชาวราศีธนูอาจจะมีโปรเจกต์ มีเหมือนมีเป้าหมาย มีแผนอะไรมากมายในชีวิตนะคะ สัญญาณพลังออกมาบอกว่าถ้าคุณทำทีละ step ทีละขั้นตอนน่ะ มันจะมีทิศทางที่จะนำคุณไปสู่ความสำเร็จนะคะ ประมาณว่าให้ใจเย็นๆนะคะ แล้วก็ทำอย่างมีสติขั้นตอนเป็นลำดับนะ คุณจะได้รับผลลัพธ์ที่สวยงามมากๆจากสิ่งที่คุณตั้งใจไว้นั่นเองนะ ว้าว ทีนี้ผู้อ่านถาม Romance Angel นะคะ ว่าอยากจะบอกอะไรชาวราศีธนูในช่วงเดือนมีนานะคะ สัญญาณออกมาสอดคล้องกันเลยนะคะ น่าจะมีหลายๆคนเข้ามาในชีวิตคุณนะ คนที่เข้ามาในชีวิตคุณเนี่ยจะมีทั้งคนที่ใช่และคนที่ไม่ใช่นะคะ คนที่ใช่จะอยู่กับคุณนะคะ คนที่ไม่ใช่เนี่ยก็เหมือนกับว่าจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คนคนนั้นเนี่ยออกไปจากชีวิตคุณ เหมือนมีพลังของจักรวาลที่จะเหวี่ยงคนนี้ออกไปจากชีวิตเราอะไรอย่างนี้เลยนะ แล้วก็สิ่งนี้นะคะ ในการที่จะพบเจอคนที่ใช่ ในการที่จะเรียนรู้ว่าใครคือคนที่ใช่ของเราอ่ะ คุณต้องมีการเปิดใจนะคะ การพูดคุยหรือว่ามีการเปิดโอกาสให้คนคนนั้นเข้ามาในชีวิตหรือให้เราได้พบเจอคนคนนั้นอะไรประมาณนี้นะคะ และเกิดการสร้างพันธะหัวใจขึ้นนะคะ เหมือนมีสัญญาณของการเปิดใจเรียนรู้นะคะ ว้าว <laughs> แล้วก็คุณจะมีแรงดึงดูดดีมากๆเลย คือมีพลังของเสน่ห์นะคะ จะมีคนหลายๆคนเข้ามาแอบปิ๊งแอบชอบคุณนะคะ ที่สำคัญคุณก็มีแรงดึงดูดคู่คนที่ใช่ของคุณเช่นเดียวกันนะ อีกอย่างหนึ่งอยากให้คุณแสดงออกถึงความรักนะคะ เพราะว่าการแสดงออกถึงความรักเนี่ยจะทำให้ดึงดูดคู่ที่จะโรแมนติกมากๆเลย จะหวานมากๆเลยเข้ามาในชีวิตคุณนั่นเองนะ ว้าว ทีนี้ผู้อ่านถามจักระซึ่งเป็นไพ่พลังงานนะคะ อยากจะบอกอะไรชาวราศีธนูนะ ขึ้นมาว่า Destiny กรีดยาวๆเลย พลังงานดีมากนะคะ พลังงานของ Destiny เป็นพลังงานของคู่พรหมลิขิตนะ ว้าวมากเลยนะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมานะคะ จะมีพลังของการเลือกนะคะ เป็นพลังของพรหมลิขิต นั่นหมายถึงว่าจะมีทางให้คุณได้เลือก หรือจะมีคนเข้ามาให้คุณได้เลือกนั่นเองนะ และสัญญาณใบนี้จะกล่าวมาบอกว่าขอให้คุณใช้พลังงานบวกนะคะ พลังงานของความรัก พลังงานของความดีนะคะ เลือกคนที่ใช่ เลือกเส้นทางที่ใช่นะคะ แล้วจะดึงดูดคุณไปสู่ความสำเร็จนั่นเองนะ ขอให้คุณปลดปล่อยเรื่องราวอะไรที่คุณเคยเศร้าเสียใจในอดีตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่แอบเผลอแบกพลังงานลบเข้ามานะคะ ปลดปล่อยสิ่งนั้นไปนะ ให้มีความกล้านะคะ ให้มีความกล้าในการที่จะทำอะไรหลายอย่างในชีวิตเรานะ ทั้งเรื่องของการตัดสินใจ การลุกขึ้นมาทำอะไรหลายอย่างในชีวิตนะคะ อะไรที่กังวลใจก็ปลดปล่อยเรื่องราวนั้นไปนะ แล้วพลังงานบวกนี้จะทำให้คุณเลือกคนที่ใช่และเลือกเส้นทางที่ถูกต้องในชีวิตนั่นเองนะ ว้าว สัญญาณออกมาสวยนะคะ ผู้อ่านก็ขอส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลาย ให้กับทุกคนที่เข้าชมคลิปนี้เลยนะ ยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ปลอดภัยและปลอดโรค แล้วเราเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ